โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเราอยู่กลางอยู่เราอยู่กลางอยู่
เราอยู่บ่อฟ้าเราอยู่
มันเก็บไปบนเราไปบนนั่นนึง เราบนเราบนเราบน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันจี้
โอ้ เราอยู่บนเราอยู่บนเราอยู่บน
เหลาบนเหลาบนช่วยหน่อย ตัวกันแก้วเราตายสองคนช่วยกันแหละ
เราอยู่แก้วกลาง
เรากลางเรากลางเรากลาง
เอซิโอเอาอีเข้าหลังบ้านเลย
เราตกกลางเราตกแก้วกลางเราตกแก้วกลาง
บนเข้าบนเข้า
บนเข้าบนเข้านะบนเข้านะ มิ่งเข้าบนเข้ารัวๆเลยนั่นน่ะสองตัวน่ะ
พี่แชมป์ฟอยเวอร์ไม่อยู่วะ มาช่วยหน่อยคนหนึ่งรับบน ใครก็ได้พี่ซีก็ได้
เขาเข้ามายังเดี๋ยวให้บ๊อบออก
ยังไม่เข้ามากำลังเข้าเกมกำลังเข้าเกม
บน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 นอนไอ้นอน
เราตกบ่อแดงเราตกบ่อแดง
เดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยกัน
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ระวังไก่ไก่ไก่ไอแหลมแหลมสิงระวังกลางนะ ล่างแชมป์แชมป์ล่างแชมป์
บนจะแตกแล้วนะ เอาหน่อย
บนอีกทีเดียวก็แตกแล้ว
เฮ้ยทุบออกล่างทุบออกล่าง
ทุบออกล่าง พี่ไม้
เออสวยบนแตกไหวไหวไปเอาหน่อยหน่อย
พี่ไม้ออกล่าง เคลียร์เลยไอตัวเอฟซีมาเต็มอ่ะ
กันแหลมทิ้งก่อนนะ
เคลียร์ล่างเคลียร์เลยพี่ตอนนั้น
โอ้โหมันเอาดูดมาเล่นมันเอาดูดมาไล่เตะนะไอ้24บ็อกกี้อ่ะต้องมีคนไปเกียร์มันนะไปยกมันหน่อยนะ มันเอาดูดมาไล่เตะอ่ะ
โอ้โห
มันเอาดูดมาไล่เตะมีคนไปยกมันหน่อยดีนะเตะไป3 คนแล้วเนี่ย
บ่อฟ้าบ่อฟ้าเกียร์บ่อฟ้า
ขับเข้าบนเว็บขับเข้าบน
บนหนอนดูไว้หนอนดูกูเล่นหนอนกูเล่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หนอนดูบนเลย
ได้ดูดบนได้ดูดบนรับบนหน่อย
เห็นบ้านหน้าบ้านเรามีตัวมานานเต็ม
ไปเลยไปเลยไปเลย
เขียวอะเอาให้หน่อยดิ
โอ้ย ตั้งเซตบุกหน่อย
ช่วยล่างหน่อยนะ
บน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 
เข้าได้บนเข้าได้นะบน
บนราชามานาเต็มราชาตัดให้หน่อย
มันมีดาบยกวิ่งมานะมันมีดาบยกมามันมีดาบยกมา
ฆ่าราชานะ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวแม่งถึงนอนไม่ลุกอีก เฮ้ยเราบุกหน่อยดิเราบุกเข้าไป
ฆ่าหน่อยฆ่าไททูหน่อยช่วย ไททูช่วยเตะไททูหน่อยใครก็ได้
ครับเฮ้ยพี่เปิดบนให้
ล่าง ได้ยังวะ
ใครว่างใครว่างมาเข้าบนพี่เปิดบนให้มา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 
ได้ยังวะ
บ๊อบกี้
มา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 
พี่แชมป์
กูเล่นให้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 
สวย
รอแชมป์รอ ล่างว่ะล่าง
โอ้โหเหี้ย
เข้าว่ะ
เฮ้ยบนเข้าได้มิ่งมานาครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไอ้เว็บขับบนไม่มีมานาเว็บขับเข้าบนไม่มีมานา
จัดการละเคลียร์ละเคลียร์เคลียร์ละเคลียร์ละ
กลางตรงกลาง
กลางเดือดกิ้งเดือดกิ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขึ้นบนกันให้ได้ มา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  มา เอาไปไปไปดิเข็มไปไปไปสวย โอ้ย
กินยากินยากินยา
ราชาหน้าบ้านเรา บน
บนรับไปหน่อย
เอาล่างหน่อยนะ
ช่วยหน่อยแชมป์ซ้อนล่างหน่อยแชมป์ซ้อนล่างหน่อยแชมป์
วิ่งมานาเต็มเลยวิ่งมาเอดีออดีออ
ลงมาซ้อนล่างหน่อยแชมป์ กลางดูกลาง
ดีออรอเข้าบนอยู่ดีออรอเข้าบนมานาเต็มดีออเข้ากลางดีออเข้ากลางมานาเต็ม
ยืนยาไปยืนยาไป
มาบนเกิดยัง
มาพี่ไป
มาพี่จะไปมา พี่ตาย บนหนักเข้าง่ายเว้ยบนหนักเข้าง่าย
ไม่ได้พี่ผมช่วยหลังบ้าน ล่าง ล่างไอ้บอมยกล่างไปเลยบอม
ไม่เป็นไรพี่เราตายตัวไม่มีดูดเราไล่มานา
ไป พี่ตาย กันหน่อยนะ
สองวิเกิดพี่สองวิเกิดมานาบึ้มบึ้มเลยใจเย็น
ล่างขอออก
ผู้บอกล่าง
เฮ้ยล่างออกล่างออก
กันดีออ
ล่างออก
โอ้โห
สวยขอกลับมา พี่ไม้ยาวกลาง
พี่ไม้ยาว
พี่ไม้เล่นกลางก่อน ล่างมาเต็มล่าง
ตัดกลางมานะเต็ม
กลาง เยอะกลางมาเยอะ
เก็บยาออกก่อนเก็บยาออกก่อน เก็บยาออกก่อนนะเก็บยาออกไป
ไอ้เฮียเนี่ย ไอ้เว็บกลับล็อกกูไอ้เย็ดแม่
บ นเกมซ้อนไอ้หนอนด้วยนะใครเกิดพี่บนหน่อยพี่เกอร์ซ้อนบนหน่อยพี่เกอร์ซ้อนบนหน่อย
ไอผมตายบน
สวย มาวิ่งกลับมา
สวย
บ่อเคลียร์บ่อ
เหลาเลยเหลาเลย
เย็ดแม่เว็บขับเจอกูคนเดียวก็ยกพ่อมึงตาย
เข้ากลาง
บนมาผมไม่เกิด
บน สวยพี่แดง ถือเผาเล่น หนอนถือเผารับเล่นเลยน้อง
เฮ้ยตรงกลาง
เดี๋ยวกูซ้อน
ซ้อนหน่อยยาบ้าน เฮ้ยกลางตายคู่ค้ำให้หน่อย
ยากลาง
เฮ้ยไอ้เขาบนเยอะนะบนเยอะนะ
หนอนรับไม่ได้สวยน้อง
ดักบนหน่อยดักบนหน่อย
เล่นไปเล่น ล่างซ้อนล่างกูหน่อยใครเกิดซ้อนล่างหน่อยซ้อนล่างหน่อย ซ้อนล่างหน่อยซ้อนล่างหน่อยกูแตกเอิร์ธ หมอเผาล่างของ
เฮ้ยเผาออกล่างเผาออกล่างเผาออกล่าง
ล่างใครจะของล่าง
บุกเรื่อยๆบุกเรื่อยๆเข็ม
กินยาล่างเข้าพี่หมอเคลียร์พี่หมอเคลียร์หน่อยตรงนั้นนะพี่หมอ
ถือยาหน่อยนะถือยาหน่อยนะ
เข็มไปเข็มเข็มไปเข็มไปเล่นเลย
ล่างเข้าอีกล่างเข้าอีกล่างเข้าอีก
เข็มขึ้นบนเลยเข็มพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วไปเลย
ตัดกลางมาตัดกลาง
โอ้
มาเล่นหน่อยทุบเนี่ย
เฮ้ยทุกกลางทุกกลางยิงหน่อยยิงหน่อยแฟนทุกกลางทุกกลาง
ยากลางยากลาง
อีกทีเดียวอีกทีเดียว
จบจบ
ทีเดียวทีเดียว กลางกลางเข้ากลางระวัง
บน
ทีเดียวทีเดียว ล่างล่างล่างเดี๋ยวคิงเดี๋ยวคิงวิ่งวิ่ง
มันยิงเคลียร์มันยิงเคลียร์ ใจเย็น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 
บนบนระวัง
มันยิงเคลียร์แล้วตอนนี้มันยิงเคลียร์แล้ว
อย่าอยู่ล้อสามอย่าอยู่ล้อสามมัน
สวยสวยสวยเข้ากลาง
กลางกลางเข้าเดอะคิงเดอะคิง รับบนรับบนไอ้หนอนสวยน้อง
สวยสวย
มาเก็บเก็บเก็บ
ล่างล่างมา ซ้อนกูหน่อยล่างมาซ้อนกูหน่อยล่าง
มา บนเข็มพี่ W ให้เข็มมาตามมาตามมา
เล่นหน่อยสวยสวยอย่าเล่นรอสวยสวย
เฮ้ยเข็มมาดิ เข็มเข็มเข็มมา เข็มเข็มเข็มเข้าไปเข็ม
สวยสวยน้องดูไว้เออย้ายมันเข้าไปยิงนะย้ายมันเข้าไปยิง
โอเคโอเค
พี่ไม้เผาเลยพี่ไม้
เข้ามาเข้ามาเล่นอยู่เนี่ย
สวย
เข้ากลางหน่อยเข้ากลางได้อะกลางยกแล้ว
เผา ซ้อนเผากลางหน่อย
มาพี่เกิดแล้วเกิดแล้วบนเกิดแล้ว
ยืนยาไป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 ไม่เล่นยืนยาไป
มาเตะมาเตะ
ไปเลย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  โอเคโอเคพี่กำลังเข้าพี่กำลังเข้า สวย มาเข้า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 มา
เฮ้ยยืนยายืน
โอ้ยยาเต็มแล้วว่ะเฮ้ย
มันตายแล้วเกิดช้าแล้วเราตายแล้วเกิดแล้วช้าแล้วนะฆ่ามันได้
ถือยาคนหน่อยนะ ถือยาคนหน่อย
บนเข้า
บนไอ้หนอนดูบนเดี๋ยวพี่ดูล่างให้ดูบนดูบน
ตัดกลางนี้
เอาเลยเลยไปเข้าบนเลยไปเข้าบนแล้ว
ไอพี่ดูบนให้หน่อยดูบนให้หน่อย
โอ้ยโอ้โหโดดยกเสียเอ้ย
พี่ไม้เข้ามาเตะพี่ออส
เฮ้ยไม่ได้เว้ย โอ้ย
สวยสวยสวย
สวยพี่ขอโทษที